ริดสีดวงไม่เจ็บเนี่ยไม่จริงแน่ๆ ทั้งใช้ยากินยาเหน็บยาต่อเนื่อง จนไปถึงขั้นรัดหัวริดสีดวงด้วยการใช้ยาง แต่สุดท้ายก็คือล้มเหลว ค่ะ ชื่อออนวิภานะคะ ชื่อเล่นชื่อปูเปี้ยวนะคะ ที่มารักษาที่นี่ตอนนี้ปัจจุบันก็คือรักษาเกี่ยวกับเรื่องของริดสีดวงนะคะ ด้วยการผ่าตัด อาการตอนที่เป็นนะคะก็คือเป็นเนี่ยตั้งแต่ประมาณต้องเล่าก่อนว่าเมื่อสามปีที่แล้วนะคะพอคลอดน้องเราก็จะมีภาวะในเรื่องของริดสีดวงนะคะตามมาอยู่แล้ว แล้วก็ก่อนหน้านั้นน่ะย้อนกลับไปเนี่ยก็เคยเป็นแต่ว่าเป็นเป็นหายหายเราก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ จนเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะก็คือเริ่มเป็นเยอะขึ้น อาการก็คือมา เต็มที่เลยริดสีดวงนะคะถ่ายเป็นเลือดมีก้อนออกมาหลังจากที่ถ่ายก้อนไม่สามารถหดกลับไปได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเอ่อต้องรักษาและเหมือนร่างกายเราก็คือบอกแล้วว่าเราต้องหาทางรักษาริดสีดวงแหละนะคะก็ไปรักษาหลายที่ค่ะโรงพยาบาลอื่นๆก็ไปมานะคะมีสิทธิ์การรักษาที่ไหนก็คือเราก็ไปหาตามสิทธิ์การรักษาที่นั่นเลยแล้วก็รักษาเนี่ยก็รักษาหลายๆอย่างทั้งใช้ยานะคะกินยาเหน็บยาต่อเนื่องจนไปถึงขั้นรัด รัดหัวริดสีดวงด้วยการใช้ยางนะคะแต่สุดท้ายก็คือล้มเหลว ก็คือไม่หาย ยางรัดหลุดไปริดสีดวงยังอยู่ ทรมานมากอันนี้คือก่อนหน้าที่จะตัดสินใจ ว่าต้องรักษาอย่างอื่นก็เข้ามาแล้วก็มาปรึกษาคุณหมอนะคะแล้วก็คุณพยาบาลก็จะมาเขาก็จะให้คำแนะนำนะคะเกี่ยวกับว่าตอนนี้มีการผ่าตัดริดสีดวงด้วยเครื่องโดยใช้เครื่องไม่เจ็บ รักษา ตัวพักฟื้นไม่นานนะคะไม่มีแผลใช้ชีวิตได้อย่างรวดเร็วปกติอันนี้เราก็แบบมีความสนใจนะคะแล้วก็เขาก็มีการแนะนำข้อมูลแล้วก็ได้พบกับคุณหมอ
การผ่าตัดริดสีดวงเนี่ยมี ชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีว่าเป็นการผ่าตัดที่เจ็บที่สุดในโลก แต่ปัจจุบันมีการผ่าตัดโดยการใช้เครื่องมือตัดอัตโนมัติ ที่เรียกว่า Staple ข้อดีของการผ่าตัดโดยวิธี Staple ก็คือ คนไข้จะเจ็บน้อย ฟื้นตัวเร็ว หลังผ่าตัดจะไม่ค่อยมีเลือดออก และสามารถกลับไปทำงานได้เร็ว
ก็เวลาที่ใช้ในการพักฟื้นรักษาตัวเนี่ยสามอาทิตย์ไม่เกินจริงสามอาทิตย์คือหายหายเลยนะคะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ เหมือน reset ร่างกายเราระบบขับถ่ายเรากลับมาได้ปกตินะคะก็ดีใจมาก ในที่สุดมันก็จบแล้วนะคะเจ็บแต่จบของจริงค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะอยู่กับเราไปตลอดนะคะแต่ว่าถ้าสุดท้ายเนี่ยเราได้นำพวกริดสีดวงพวกนี้ออกไปเนี่ยชีวิตเราจะกลับมาเป็นปกตินะคะคืนชีวิตที่ดีของเรากลับมานะคะ